โอ้มีเป็ดมีหมู
แม่น
ค่ะ มีไก่บ้านเด้เนาะอยู่เทิงๆ
ผมจกเล็กๆอยู่ น้ำงัวน่ะเป็นไก่บ้าน
อันนี้เฮาเลี้ยงขายบ่คะ
อันนี้ขายอยู่เป็ดก็ขายให้ชาวบ้านเฮานี่ล่ะถึงมาซื้อทีละตัวสองตัวนะถ้ามันใหญ่
จ้ะ อ๋อ เขาเจ้าซื้อจั่งใดคะพ่อ
ก็เดี๋ยวนี้ขายอยู่โลละ80-90 บาทนี่ล่ะ
80 90
แม่นก็ซื้อไปลาบไปหยังนี่นะ
โตใหญ่ปานใดจักเดือนเฮาจั่งขายได้คะ
2-3 เดือนนี่ล่ะ
อ๋อ 2-3 เดือนนี่จักเดือนล่ะคะ
นี่เป็ดมันก็เดือนกว่าๆนี่ละ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
อุ้ยพี่น้องคะเป็ดเดือนกว่าๆว่าซั่นตัวบักใหญ่หนึ่ง ถ้า 2-3 เดือนนี้ก็ขายได้
แม่น
เขาจะหนักประมาณจักกิโลคะพ่อ
ตัวแม่มันก็สิวาง2 โลกว่าตัวผู้ก็3 โลถึง4 โลพุ่นน่ะตัวผู้
อู้ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่พี่น้องค่ะ 2-3 เดือนก็ได้ขายนี่เดือนกว่าว่าซั่น อันหมู
หมูก็ผสมไว้นั่นล่ะ
ป่าบ่ หมูแม่บ่คะ
แม่นครับ
ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
โอ้ นี่ผสมได้จักเดือนนะคะพ่อ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าแล้วเนาะ
แม่น
สวัสดีค่ะพี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้สาวน้ำยืนกลับมายามสวนบักพร้าวน้ำหอมสวนเกษตรผสมผสาน ของคุณแม่รุ่งนะคะรุ่งราตรี คุณพ่อ อัมพรชัยเคนนะคะ สาวน้ำยืนมาเห็นเพิ่นกำลังคั่วปลาอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่เพิ่นบอกว่าเอาปลาขึ้นจากสานี่ว่าซั่น เป็น มีสาใหญ่อยู่หนองหนึ่งพี่น้องคะแล้วเพิ่นมีสวนบักพร้าวน้ำหอมก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนเคยมาถ่ายสวนบักพร้าวน้ำหอมให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะแต่ว่าเพิ่นว่าเอาปลาขึ้นจากสาค่ะแล้วก็ งมบักหอย หอยจูบหอยขม พันธุ์เกษตรนะคะหน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อแล้วเพิ่นกำลังคั่วปลาอยู่นะคะ เดี๋ยวยับมาทางนี้ <laughs> ยับมาทางนี้พามาเบิ่งบักหอยก่อนนี่ค่ะนี่นะคะเพิ่นงมขึ้นมาเบิ่งหันพี่น้องค่ะพอดี มาบ่ทัน ตอนเพิ่นงมขึ้นมาเอามือเศร้าขึ้นมาให้แหน่ <laughs> เอามือเศร้าขึ้นมาให้แหน่ว่าซั่นหน่วยใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเอามาจากหน่วยเบิ่งล่ะ นี่หอยขมพี่น้องค่ะพันธุ์เกษตรนะคะ เพิ่นเอาขึ้นจากน้ำมาเบิ่งหัน หน่วยใหญ่แห้ง หน่วยใหญ่แห้งหน่วยใหญ่แห้งพี่น้องค่ะไปตัดอ่อนซ่อนค่ะ โอ้ยเนาะ หอยค่ะหอย <laughs> ส่วนนี่ปลาค่ะปลาว่าซั่นเนาะ นะพี่น้องค่ะมีแต่คักๆเดี๋ยวสิพาไปคุยกับพ่อเพิ่นจักน้อยหนึ่ง สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่
ครับ
สวัสดีจ้าคั่วปลาหยังก็คะนี่ เอา
ปลาจีน
ปลาจีนบ่คะเขาเอิ้น
แม่นครับ
โอ้ย ตัวนี่สิจักกิโลเนาะนี่เนาะ จักกิโลพอวะ
จังว่า 2-3 โลอยู่ไปจัก2 โลอยู่ดอกคือ
2-3 โล เอาขึ้นจากสานั่นนะคะ
แม่นครับปลาพอจะปล่อยปีเดียว
จับจังใดคะนี่ปลานี่
เอา อันด่างแกะอันสอนเอาหัน
โอ้เอาด่างสอนเอา
แม่นครับ
โอ้ยพี่น้องค่ะ ตัวใหญ่แห้งปลาจีนว่าซั่นนะคะอันเลี้ยงจักปีนะคะที่ตัวซ้ำนี่
ครบขวบมันนี่ล่ะ
ปีบ่คะ
แม่นครับ
อู้เขาตัวใหญ่ปานนี้ เฮาสิเฮ็ดหยังคะแบบนี้แหล่แบบนี้นะ เอือบบ่ เอือบเฮ็ดปลาเอือบ อันนี้จะเอาไปขายบ่คะหรือเฮ็ดไว้กิน
มีคนซื้อก็สิขาย
<laughs> มีคนคือแม่ว่ามีคนซื้อก็สิขายว่าซั่นนะคะ โอ้ยพี่น้องคะ เต็มถังเลยค่ะนี่เดี๋ยวกูถังบักใหญ่เลย โอ้ เนาะ ปลาจีนนะคะพี่น้องค่ะอยู่ในสาน่ะมีปลาหยังแน่พ่อ
ก็มีปลานี่ล่ะปลาจีนปลานิ่น
ค่ะ
ซึ่งตะเพียน
ค่ะ
ปลากระโหปลาย่างนี่ล่ะ
ค่ะ
ปล่อยหลายปลารวมกันนะ
จ้ะ คือเลี้ยงไว้กินเป็นหลักบ่คะ
แม่นส่วนมากก็บ่ค่อยได้ขายดอกปลา
อ๋อค่ะเลี้ยงไว้กินเป็นหลักเนาะ เฮ็ดเกษตรผสมผสานนำ เฮ็ดสวนบักพร้าวนำ
แม่นครับ
อันบ้านหยังก็ละเฮือหม่องนี้
โนนย่างครับ
โนนย่าง
แม่น
ตำบล
สะสมิง
สะสมิงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพ่อคะเห็นตอกลักไว้ข้างสวนบักพร้าวนี่เฮ็ดหยังคะนี่
สิปลูกบักสีดา
ปลูกบักสีดา
แม่น
พันธุ์ใดคะ
กิมจูครับ
อ๋อสิปลูกบักสีดากิมจูว่าซั่นพี่น้องคะ อันต้องตอกลักไว้ก่อนจังซี่บ่คะ
ตอกไม้บนที่อันขุดหลุมมันสิดอก
อ๋อค่ะ มื้อใดคะเสียลงนี่
จังว่าถ้าฝนก่อน ฝนเร่งแห้งช่วงนี้เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ฝนตกดีเนาะบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
เป็นจังไดคะหน้า ว่านเข้าแล้วไป
หน้าก็ว่านอยู่หั่งเป็นแต่ได้ว่านใหม่อยู่
ไปน้ำน้ำแล้ว
น้ำท่วมหมดล่ะ
โอ้ยเนาะ ได้ยินแต่เขาเจ้าจมว่าปีนี้ฝนมาเร็วเนาะค่ะเนาะ ฝนมาเร็ว
น้ำป่าเผาลงไป
ค่ะพอพะยางเบิ่งอันข้างคู่สานี่จักหน้อยนึงมันจังไดก่อนนี่ แม่นเฮ็ดอีหยังแน่สวนเกษตรผสมผสาน อยากกินหยังก็ปลูกกันนั่นบ่คะ
<laughs>
<laughs> เฮ็ดจังไดก็คะนี่ โอ้เดี๋ยวพี่น้องเห็นนี่อยู่เห็นนี่ก่อนหน่อไม้
แม่นครับ
ไผ่กิมซุงบ่คะ
กิมซุงครับ
อ๋อไผ่กิมซุงพี่น้อง หน่อบักใหญ่คือสิบ่มีเวลาได้ซับไปกินเนาะค่ะนี่เนาะ
บ่ได้ตั้งใจสิปลูกวันนี้ดอกตัวนี้
คะ
กล้าหมูมันไว้นี่นะตัวนี้เอาไปปลูกบ่เบิดมันเลยติดอยู่นี่ซ้ำ
โอ้เหลือ
แม่นมันเห
เหลือปลูกเหลือปลูก
ลือถุงหนึ่ง เหลือ
อ๋อจ้ะจ้ะ
ต้นหนึ่งได้บ่ได้อันนี้
เบิ่งพี่น้องค่ะขอบสระสระนี่กว้างจักเมตรค่ะพ่อนี่กว้างยาวจักเมตรนี่
ยังว่ากว้างสิ30อยู่บ่จัก
อืมค่ะ
ยาวก็สิวาง50นี่ล่ะ
ค่ะเลิกบ่คะ
ว่างนี่ก็เลิกเติบอยู่ 2-3 เมตรพุ่นน่ะคันแม่นมันถึงฝั่งมันนะ
3 เมตร ค่ะค่ะ
ประมาณ3 เมตรอยู่
ในนี่ก็ปล่อยปลาหลายอย่างเลย
แม่นครับอัน
อ๋อค่ะ
น้ำเอามันลดลงมัน กินปลาบ่ได้บัดนี้ ก็เลยว่าถ้าเอาน้ำฝนใส่ใหม่
อ๋อคือสูบน้ำออกบ่คะหรือจั่งใด
ปล่อยอันนี้นะปล่อยท่อนี่ล่ะ
อ๋อปล่อยท่อเอาน้ำออก
ปล่อยลงไปปากเผา
เพื่อที่จะอันลากเอาปลาเบิ่งหั้นน่ะบ่คะ
แม่นครับ
อ๋อ จ้ะ บัดตานี้นำขอบคูสานี่ก็จะปลูก
แม่นก็มีอันนี้ผักเมกนั่นก็กล้วย พอได้กินอยู่
ผักเม็กกล้วย
กำลังออกเครือน่ะ
จ้ะ จ้ะ โอ้เนาะ มีพืชผักสวนครัวเนาะเว้าง่ายๆเนาะ
แม่นปลูกน้อยๆเอาเจาะไอ้แจ้งทีละพอได้กิน
<laughs> มะกรูด ขี้เหล็กผักขี้เหล็กเนาะ มี โอ้นั่น อัน
อันนั้น
ผักขาบ่คะ
ผักขาครับ
พี่น้องคะนั่นปลูกผักขา
บ่ได้ตัดกินจักเทื่อดอกแก่บ่ล่ะ
<laughs> มีผักขามีขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กนะคะ เป็นพืชผักสวนครัว โอ้หม้องนี้ใช้พลังงานใช้แผงโซลาร์เซลล์บ่คะ
แม่นครับ นี่ล่ะน้ำอยู่นี่เนี่ยแม่นเบิดล่ะ
อ๋อ ค่ะเอาลงในสวนบักพร้าว
เอาลงในอาหารมันก็สิไหลหลอดไปลงปากเผา
ป่าบักพร้าวเนาะหลากหลายพี่น้องคะสาวน้ำยืนเคยมาถ่ายสวนบักพร้าวก็เลยแวะว่าไปซิมบักพร้าวนำเพิ่น อีกจักแซงก่อนนะว่าซั่น มาฮอดเพิ่นแล้วว่าโอ๊ยบักพร้าวใหญ่นำก็บ่ทันว่าซั่น <laughs> ขายดีบ่พ่อบักพร้าว
ก็ขายดีอยู่
ขายดีในรูปแบบที่เฮาแปรรูปบ่คะ
แม่นแม่น
คือเอาเฮ็ดน้ำบักพร้าวขายเนาะ
เออ
จ้ะโอ้ส่วนหม้องนี้ พ่อเลี้ยงเป็ดเนาะ
อันนี้ก็เป็นเป็ด
เป็ด เป็ดหยังคะพ่อนี่เขาเอิ้น
เป็ดเทศบ้านเฮานี่ล่ะ
อันนี้เป็ดกินเนื้อบ่คะ
แม่นเป็ดเนื้อเป็ดเทศนี่ล่ะ
อ๋อเป็ดเนื้อเนาะโอ้มีเป็ดมีหมู
แม่น
ค่ะ มีไก่บ้านเด้เนาะอยู่เทิงๆ
เอาจกแจ๊กๆอยู่ น้ำงัวน่ะไปไกลบ้าน
อันนี้เฮาเลี้ยงขายบ่คะ
อันนี้ขายอยู่เป็ดนี่ก็ขายให้ชาวบ้านเฮานี่ล่ะถึงมาซื้อทีละตัวสองตัวนะถ้ามันใหญ่
จ้ะ อ๋อ เขาเจ้าซื้อจั่งใดคะพ่อ
ก็เดี๋ยวนี้ขายอยู่โลละ80-90 บาทนี่ล่ะ
80 90
แม่นเขาซื้อไปลาบไปหยังนี่นะ
โตใหญ่ปานใดจักเดือนเฮาจั่งขายได้คะ
2-3 เดือนนี่ล่ะ
อ๋อ 2-3 เดือนนี่จักเดือนล่ะคะ
นี่เป็ดมันก็เดือนกว่าๆนี่ละ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
อุ้ยพี่น้องคะเป็ดเดือนกว่าๆว่าซั่นตัวบักใหญ่หนึ่ง ถ้า 2-3 เดือนนี้ก็ขายได้
แม่น
เขาจะหนักประมาณจักกิโลคะพ่อ
ตัวแม่มันก็สิวาง2 โลกว่าตัวผู้ก็3 โลถึง4 โลพุ่นน่ะตัวผู้
อู้ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่พี่น้องค่ะ 2-3 เดือนก็ได้ขายนี่เดือนกว่าว่าซั่น อันหมู
หมูก็ผสมไว้นั่นล่ะ
หมูป่าบ่ หมูแม่บ่คะ
แม่นครับ
ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
โอ้ นี่ผสมได้จักเดือนนะคะพ่อ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าแล้วเนาะ
แม่น
โอ้ เอ๊ะหมูนี่เขาท้องจักเดือนเหรอ
4 เดือนบ่
แม่นบ่คะ
แม่น
จ้ะ โอ้เดี๋ยวก็ได้ลูกน้อยเขาแล้วเนาะ เพิ่งเลี้ยงบ่คะหรือว่าเคยเลี้ยงหลายกว่านี้
มัน บ่เขาเลี้ยงนี่ล่ะมัน ซื้อตัวน้อยนำเขามาเลี้ยงน่ะนะกับหมูมันก็ขายไปเบิดก็ยังจงตัวนี้ไว้มันก็ได้ลูกไปชุดหนึงเลยล่ะ
อ๋อแล้วก็ขายลูกเขาออกไปแล้ว
แม่นก็ขายลูกออกไปเบิดล่ะ
อ๋อนี่เขาผสมใหม่เนาะ
แม่น
จ้ะ แล้วเอาไปผสมใส่คะเฮามีตัวเดียว
ผสมนี่พ่อพันธุ์อยู่นำบ้านนี่ล่ะ
อืมค่ะค่ะ
มันมีผู้หมู่เขาเลี้ยงอยู่
จ้ะ ถ้าลูกเขาออกมานี่ก็ขายลูกเขาอีก
แม่นครับ
ใหญ่ปานใดลูกเขาเฮาได้ขายคะพ่อ
ลูกก็เดือนหนึ่งนี่ล่ะยานมนี่ล่ะ
บ่เฮาขายตัวละเท่าใดคะแบบนั้น
แม่น ตัวละ800-900ตัวละพันนี่ล่ะ
โอ้จ้ะจ้ะขายง่ายอยู่เนาะ
แม่นครับซึ่งเอาไปเลี้ยงไปยังนะ
<laughs> ว่าแต่มีเนาะบ่ยาก
ครับ
จั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะมีเลี้ยงเป็ดมีเลี้ยงไก่ ไก่บ้านนะคะมีปลูกผัก เป็นสวนเกษตรผสมผสาน
กระดอกกระเจียวพอได้กินกับป่น
โอ้นี่มีนี่ดอกกระเจียว
แม่นครับ
ค่ะ มีหลากหลายพี่น้องมีไปหลากหลายนี่แค่ครึ่งเดียวค่ะในส่วนของสระนะคะ ก็สิพาพี่น้องย่างขึ้นไปนี่ละ ย่างขึ้นไปนี่อัน ผักขานี่คือสิบ่ได้ตัดยอดจักเทื่อเนาะ
แม่นบ่ได้ตัดบ่ได้กินบ่ค่อยได้เบิ่งเลย
แม่นบ่คะ ยามมีแล้วบ่กินคือเพิ่นว่าบ่
แม่นมีแล้วก็บ่อยาก
แม่นบ่ ต้นบักมี่ต้นน้อยๆนึงก็อยากมีหน่วย <laughs> ต้องมาฮ้องขึ้นเด้พ่อนี่
ห้องแม่นอยู่ย่านมันเน่าเนาะ
แม่นแม่นแม่นต้องเอาหาหยังมาฮ้องขึ้นค่ะ
ครับ
จ้ะ โอ้นี่มีหัวสิงไคเนาะ ปลูกหลากหลายมีหัวสิงไค มีหลากหลาย นี่พี่น้องคะเลาะมาหม่องนี้พอเพิ่นกะ มีล้อมไว้ ปลูกบักขามตัวนี้บักขามหยังคะบักขาม
มะขามหวาน <laughs> คือจักสิบ่ใหญ่ดอกคือมันเหิม
ปลูกบักขามหวาน นี่ไอ้แปลงหญ้าบ่คะหม่องนี้
แม่นครับ
ไปให้ไก่ให้งัวเนาะเลี้ยงงัวนำ ไก่นี่เป็นไก่พื้นบ้านเฮาบ่คะ
แม่นไก่พื้นบ้านครับ
อ๋อ เลี้ยงได้ขายนำบ่คะหรือว่าเลี้ยงไว้กิน
ก็ขายชาวบ้านกินคือเป็ดนี่ล่ะพวกมันซื้อทีละโตละใดนี่ล่ะ
อืมค่ะ แม่นบ่คะ เขาเจ้าขายกันกิโลละเท่าใดคะ
ไก่ก็จะมันพอปานเป็ดนี่ล่ะเดี๋ยว
นำบ้านเฮา
80-90 บาท
90 100ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
อ๋อค่ะ เลี้ยงงัวจักโตคะนี่
งัวอยู่นี่7-8 โตนี่ล่ะ
โอ้เนาะ นี่เด้พี่น้องค่ะ เงินฝากได้นี่ <laughs> นี่แต่ตัวงามๆพี่น้องนี่เอ้า อันนี้พันธุ์หยังก่อคะเขาเอิ้นเหรอ
เท่าขาวนั่นบ่ครับ
ค่ะแม่น
ซาโรเล่น่ะลูกตัวนี้ล่ะ
โอ้ค่ะ มีตัวผู้หรือตัวแม่คะ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะ โอ้ตัวใหญ่แล้วจักเดือนละคะ
มันปีเดียวอยู่ปีอยู่ดอก
บ่คะ
คือสิพอปีอยู่เพราะว่าแม่เพิ่นก็ท้องโดนเติบอยู่
บ่ บ่ปล่อยบ่พ่อ
บ่
บ่
เอาไว้นี่เอาไว้ซะมึงซะก่อน
เอาไว้ เฮ็ดพันธุ์ต่อเนาะเพราะว่าเขาเป็นตัวแม่
แม่น เออ
อันเพิ่นนี่ล่ะคะนี่
ตัวนี้ ก็ยังบ่ทันได้สมอยู่
ตัวแม่คือกัน
ปีกว่า แม่นตัวแม่คือกัน
โอ้เนาะ โอ้เพิ่นมีงัวงามเด้พี่น้องค่ะนี่
นี่ม่วนนี่จังสมแล้วเบิดล่ะ
ว้ายมีแต่ตัวแม่ตัวค่ะนี่
แม่นบ่มีตัวผู้พอตัวครับนี่
เอาแม่นบ่ เอาตัวแม่ไว้นี่คือแม่เพิ่นบ่คะ
แม่นแม่ตัวนั้นครับ
ค่ะนี่ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับ
โอ้ท้องจักเดือนละคะ
ผมว่ามัน3 เดือนแล้วบ่
อ๋อค่ะ โอ้พี่น้องคะมีแต่ตัวงามๆมึงติล่ะ เบิ่งงัวเพิ่น เลี้ยงงัวไว้7-8 ตัวเพิ่นว่านี่ก็ตัวแม่ ท้องเบิดแล้วบ่คะนี่
ท้องเบิดแล้วครับ
ป๊าดพี่น้องเอ้ย <laughs> ตาอ่อนซ้อนตั้งแต่ท้องเบิดแล้วว่าซั่น ผสมหลอด
แม่นมีแต่สมหลอดครับ
ผสมหลอดมีใบมีหยังเบิดทุกตัวโอ้สุดยอด
แม่น
ค่ะ
ตัวนี้ก็สมเป็น KF31
อืมค่ะ
แต่โตมันเองนั่นมันลูกไอ้ ปีศาจแดงนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
แล้วก็ผสมลูก
แม่นผสม KF
KF31
ครับ
จ้ะ
แม่ตัวนั้นแม่มันแม่ของตัวนี้นะตัวนั้นสม
ใช่เด้อค่ะ
KF 6อย่างนะ 68 แม่นครับ
พุ่นบ่คะสุดท้ายพุ่นบ่ โอ้แม่ของเพิ่นนั่น
แม่นครับ
เพิ่นมีลูกน้อยนำ
แม่
ลูกเพิ่นตัวผู้หรือตัวแม่คะ
น้องตัวนี้ละ ตัวแม่ครับ
โอ้มาคือหมานแท้ มีแต่ตัวแม่ โอ้ค่ะนี่แม่เพิ่นตัวนั้นน่ะเนาะ
ครับ
จ้ะผสมหยังไว้นะคะ
ผสม KF 68
โอ้จ้ะ โอ้มีแต่งัวงามๆพี่น้องค่ะ
ตัวนี้อันนั้นตัวลูกนี่ก็ลูกอัน
ค่ะ ลูกใครคะ
นั้น KF31 ครับ
โอ้ค่ะ งามเนาะ โอ้เพิ่นเลี้ยงงัวงามหลายโตพี่น้องค่ะ บ่มีคิดจะแบ่งแน่บ่คะนี่
บ่ครับ
ยังอยู่
มันพอดีคอกอยู่
<laughs> ยังพอดีคอกอยู่
เนี่ย
มาเยี่ยมมายามพี่น้องคะหลังจากที่เคยมาถ่ายสวนบักพร้าวน้ำหอมพอเพิ่นถามว่าเป็นจังไดแน่เป็นจังไดพ่อบ่มีไผเขาเจ้าติดต่อมาอยากได้พันธุ์นำแน่บ่บักพร้าว
ก็อยากได้อยู่ครับแต่ผมบ่พอสิได้
จ้ะ <laughs>
<laughs> บ่พอสิจงเป็นหน่วยแก่ให้นะ
หมายความว่าเฮาขายน้ำ
มัน แม่นมันแก่นำบ่ทัน
ก็เลยบ่ได้มีฮอดแก่
ครับ ครับ
บ่ได้เพาะให้
พอแต่ได้หมุนเวียนพอแต่ได้เฮ็ดน้ำไปแต่ละมื้อนะ
ก็เลยบ่ทันได้เพาะพันธุ์ให้เนาะ
ครับพอท่านได้พอสิได้เพาะพันธุ์นะ
ผู้ที่อยากได้พันธุ์บักพร้าวนำจังซี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าแซ่บพี่น้องค่ะบักพร้าวพ่อเรานี่เนื้อหนาเนื้อนุ่ม น้ำหอมหวานเนาะ
ครับ
ค่ะปกติเพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังนะคะอยู่ในสวนพ่อนะคะ
ก็คือไปซื้อมาเพิ่นก็ว่าพันธุ์อิหยังล่ะตูจีบ บ้านแพ้วนะครับ
ค่ะแต่ว่าหูซึกว่าอยู่นี่หน่วยใหญ่แฮง
แม่นก็หน่วยใหญ่อยู่
สิต่างๆอยู่เด้ ผัดบ่คือที่เขาเว้ากันน่ะเนาะ
ครับ
หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับการดูแลบ่ฮึ
มัน มันสิบ่ทันดกแฮงนำว่าจักคันมัน10หน่วยขึ้น15 16หน่วยจังซี้มันก็สิหน่วยน้อยอยู่
แม่นบ่คะ
ก็สิบ่ใหญ่แฮง
แต่มื้อนั้นเห็นหน่วยใหญ่
คันมัน ที่มันบ่ถึง10หน่วยมันก็สิหน่วยใหญ่แหน่
อืมค่ะ ยังมีเฮ็ดน้ำขายคือเก่าเหมือนเดิม
ครับเฮ็ดน้ำขายคือเก่า
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งค่ะ เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นพอดีพ่อเพิ่นมีธุระจะเฮ็ดงานต่อนะคะ ค่ะพ่อขอบคุณได้หลายนะคะหม่องนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่คุยกับพ่อเพิ่นในส่วนของ สวนเกษตรผสมผสานข้างๆบ้านเพิ่นสาวน้ำยืนอยากพาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักพร้าวน้ำหอมเพิ่นต่ออีกจักหน้อยหนึ่งนะคะ สวนบักพร้าวน้ำหอมหม่องนี้พ่อเพิ่นจะ ขุดคลองก็คือปลูกบักพร้าวแล้วก็ขุดคลองสลับกันไปนะคะ พี่น้องนี่เพิ่นจะมีคลองน้ำน้อยๆแบบนี้ แล้วก็จะปลูกบักพร้าวสลับกันไปสวนบักพร้าวเพิ่นบักพร้าวดกดกค่ะ บักพร้าวดกสาวน้ำยืนมีคลิปอยู่นะคะ แต่มื้อนี้แค่มาเยี่ยมมายามเพิ่นอีก ในคลองจะมีบักหอยพี่น้องคะ หอยจูบหอยเกษตรเนี่ย เต็มสุดคลองแบบยาวๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่ บักพร้าวแบบแซง ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีกจักนิดนึงค่ะ หลังจากที่ สาวน้ำยืนคุยกับพ่อเพิ่นในส่วนของ ข้างสระเบิ่งหันก็จะมีเป็นสวนเกษตรผสมผสานก็คือเป็นปลูกพืชผักสวนครัวเนาะปลูกไว้กิน สลับกันไปแบบนี้ แล้วก็มีสวนบักพร้าวน้ำหอมพี่น้องค่ะ ปลูกหัวซิงไข่ นะคะ สลับกันไปกับคลองน้ำปลูกบักซีดา มีข่า ตาแดงข่าแดงน้อยพอได้ซับหนอไปขายคือว่าพี่น้องค่ะ ในคลองมีบักหอยมีปลานะคะค่ะ โอ้ยพี่น้องค่ะ ตอนซ่อน คือก่อนหน้านี้เพิ่นก็จะมีบักซีดา มีข่า คือมีอย่างอื่นก่อนนะคะพี่น้องมีหัวซิงไข่เก็บไปขายก่อนที่บักพร้าวจะมาออกหน่วย แล้วตอนนี้ก็คือมา เก็บหน่วยบักพร้าวเฮ็ดน้ำบักพร้าวขายนะคะ พี่น้องคะ น้ำบักพร้าวสดใส่เนื้อบักพร้าวนำเพิ่นจะเฮ็ดเป็นแก้ว เพิ่นเฮ็ดน้ำบักพร้าวขาย แปรรูปขายเอง บ่พอพี่น้อง บ่พอค่ะ <laughs> มีเท่าใดก็ขายเบิด มีเท่าใดก็บ่พอบักพร้าวใหญ่บ่ทันเพิ่นว่า สุดยอดนะคะ หน่วยใหญ่พี่น้อง เนื้อนุ่มน้ำหอมหวาน บักซีดา พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ บรรยากาศยามแลงๆ ขอบคุณที่ติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามคลิปกับสาวน้ำยืนอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ